สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าคนเก่าคนเดิมนะครับบ่าวเพชรภูวดินทร์ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาในรูปแบบใหม่ครับพี่น้อง บ่ได้หาแนว มากินให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า สิมาเฮ็ดเมนูไข่พะโล้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ก่อนที่เราสิ เฮ็ดไข่พะโล้เราก็ต้องเอาไข่มาต้มก่อนครับพี่น้อง อันนี้ผมได้ไข่ไก่มาใหม่นะครับ สั่งมาจากในเพจในเกาหลีครับ เป็นไข่ใหม่ๆเลยครับ ต้มกิน เปลือกไข่ยังติดไข่อยู่แกะออกมา แต่ว่ามันก็มีวิธีเฮ็ดบ่ให้มัน ติดไข่เนาะครับพี่น้อง ถ้าต้มแล้วออกมามันติดเปลือกมันก็ บ่งามเนาะครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้ผมก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับพี่น้อง ถ้าน้ำมันร้อนแล้วผมก็สิใส่เกลือลงไปครับ เกลือก็ เพิ่นบอกว่าแก้ กันบ่ให้เปลือกไข่มันติดไข่คือกันครับ แล้วก็น้ำมันร้อนจักหน่อยแล้วผมก็สิคนครับ คนดู๋ๆเอาครับ เพื่อสิให้ ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางครับ เวลาไปต้มเฮ็ดพะโล้ มันจึงบ่หลุดออกมาครับ บ่หลุดออกมาไอ้ ใส่น้ำพะโล้เรานะครับ มันจั่งเป็นตากินแหน่ ก็หมั่นคนเอาครับพี่น้อง คนไปจักหน่อยก็พอน้ำมันเดือดแล้วก็ เราก็จับเวลาไว้ครับประมาณ ห้าถึงหกนาทีครับ แล้วเราก็ปิดแก๊สครับ พอได้ ไข่แล้ว เราก็เอามาปอกเปลือกครับ เอามาน็อกน้ำเย็นแล้วก็มาลองปอกเบิ่งครับ อันนี้ผมก็เร่งสปีดไปจักหน่อยนะครับ ให้มันเร็วขึ้น ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าปอกออกมามันสิเป็นจั่งใด เห็นบ่ครับพี่น้องปอกออกมาก็ขาวเนียนครับบ่ติด เปลือกแล้วครับ นี่ครับสูตรของผมครับ ตอนเช้าผมก็แช่น้ำเย็นไว้ก่อน กลับมาแต่เฮ็ดงานผมจึงมาต้มครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ งามนวล ไข่แดงอยู่ตรงกลางครับ สวยใส ต่อมาก็ สิมาตำสามเกลอนะครับ แล้วก็ซอยหมู แต่ว่าผมบ่มีรากผักชีครับ ผมก็เลยใช้หอมแดงแทนครับ มันสิมีกระเทียมหอมแดงแล้วก็ ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ไอ้พริกไทยครับ เม็ดพริกไทย แต่ก่อนสิมาตำผมก็มาหั่นหมูก่อนครับ ผมบ่มีหมูสามชั้นนะครับ ผมก็เลยเอาหมู ติดมันแทนครับ ก็เฮ็ดกินเนาะบ่ได้เฮ็ดขายเราก็ตามสไตล์ของเราล่ะครับ ก็สไตล์ผมมันสไตล์แบบ แบบเฮ็ดบ้านบ้านอยู่แล้วหั้นนะครับ บ่ต้องครบสูตรหลาย ถ้าครบสูตรหลายมันสิแซ่บเกินหั้นนะพี่น้อง <laughs> เอาครับ อันนี้สำหรับ อั่น คนที่มาเฮ็ดงานต่างประเทศคือผมเนาะ เฮ็ดเองกินเองนะครับทุกคน เราก็บ่ได้ไปหาซื้อได้คืออยู่บ้านเราเนาะ ในประเทศเกาหลีก็ต้องเฮ็ดกินเอง บ้านเราก็ยังมี อั่น ข้าวอาหารถุงขายเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เราก็ต้องเฮ็ดกินเอง เราอยากหยังเราก็ต้องเฮ็ดเองครับ หั่นหมูแล้วแล้วผมก็มาหั่นไอ้หอมแดงเนาะ หั่นให้มันน้อย เพื่อที่สิตำให้มันแหลกง่ายครับ คันเราบ่หั่นซอยมันก็สิตำยาก มันก็นานแหลกครับ หั่นแล้วแล้วก็ ก็ตำพริกไทยก่อน ให้ตำพริกไทยให้มันละเอียดก่อน ก่อนที่เราสิตำกระเทียมกับ อั่น หอมแดงใส่ เอาได้ที่แล้วก็จัดตั่ว ตำพริกไทยใส่แล้วบัดนี้ ยอกๆๆๆๆๆใส่จักหน่อย พอมันละเอียดครับ บัดมันละเอียดคักแล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมแดงลงไปก็ตำย่องเข้าไปครับจักสองสามนาทีก็พอมันแหลก ก็บ่ได้แหลกหลายดอกที่ผมเฮ็ดก็ได้ แหลกพอประมาณตำไปตำมาหลายโพด พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเวลาผมเฮ็ดนั่นนะ ผมก็ยังอยากหัวเจ้าของอยู่ แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นสูตรไผสูตรมันเนาะ ก็สิไปเฮ็ด อั่น เป๊ะเป๊ะคือ อั่น เชฟมันก็บ่ได้แหล้ว เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ต่อมาผมก็สิเอาไอ้น้ำตาลปี๊บมาละลายครับ มาละลายเพื่อหยังแม่นบ่พี่น้อง เพื่อว่าสิได้ เขาเอิ้นหยังล่ะ ละลายเพื่อบ่ให้มันเป็นก้อนแล้วก็สิเอาหมูมาผัดใส่แหม เออ ขั้นตอนนี้แหม ใช้ไฟอ่อนเด้อครับ บ่ต้องใช้ไฟแรงหลายเด้อครับ คันใช้ไฟแรงหลายก็น้ำตาลมันสิไหม้ครับ ท่ามันร้อนจักหน่อยครับ คันมันร้อนแล้วเราก็คนครับ ทางที่ดีใช้ไอ้ ไอ้ทัพพีที่เป็นไม้หั้นเด้อครับคนนั่น มันทัพพีที่เอามาเฮ็ดกับข้าวนั่นล่ะครับ มันสิคนง่ายกว่าครับ เอาช้อนคนมัน มันยากครับ มัน มันบ่ทั่วถึง นี่ล่ะครับ เอาอันนี้มาคนครับ เอาพอมันเหลืองเหลืองจักหน่อย ออกไปทางอยาก อยากไหม้จักหน่อยหั้นนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันไหม้หลายเดะ น้ำตาลมันสิขมครับพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มสิได้ที่แล้วครับ อันนี้ เริ่มสิอยากไหม้แล้วนะครับ อันนี้ก็พอแล้วเด้อครับส่ำนี้นะ มันสิไหม้แล้วครับ อันนี้นะ คันคนแบบนี้แล้วเราก็ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สปึ๊บเราก็ฟ้าวใส่น้ำปลาเลยครับ ถ้าบ่ใส่น้ำปลาน้ำตาลมันร้อนครับ มันก็ยังไหม้อยู่ ฟ้าวเอาน้ำปลาใส่เลย เพราะว่าน้ำปลามันสิหยุด หยุดไว้บ่ให้มันไหม้แรงกว่านี้ เราก็คนใส่น้ำปลาเนาะ ไข่พะโล้มันก็ส่ำนี้ล่ะครับ น้ำตาล น้ำปลา ต่อไปล่ะครับ ผมก็สิเอาหมูใส่แล้วครับ ก่อนสิเอาหมูใส่เราก็เปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สคนซะก่อน เมื่อกี้นี่ปิดแก๊สเด้ สิใส่น้ำปลานะ อย่าลืมเปิดแก๊สเด้อล่ะครับ คนหมูเข้าไปให้มัน ให้มันไอ้ทั่วๆเลยครับ เออ ให้มันส่วนผสมน้ำตาลติดกับหมูเลยครับ สีให้มันติดกับหมูเลย แล้วผมก็สิมาเปลี่ยนใส่เป็นหม้อต้มเด้บัดนี้ เพราะว่าใส่กระทะย้านนั่นพี่น้องบ่เห็นซื่อๆครับ ก็เลยคนน้ำตาลใส่กระทะครับ เปลี่ยนใส่หม้อแล้วก็เอาหม้อไปใส่น้ำเด้อท่าน ล้างเอาน้ำตาลมันครับ บ่แม่นล้างทิ้งเด้ ล้างใส่เอาน้ำตาลนำ นำอันนั้นล่ะ เพราะว่าเราสินำไอ้กระทะนั่นล่ะครับ เพราะว่าแนวใดเราก็สิเติมน้ำอยู่แล้วเนาะนะครับ พอประมาณครับ พอท่วมหมูจักหน่อยครับ น้ำนะครับ พอดีงามแล้วครับส่ำนั้น แล้วก็เปิดไฟแรงเลยครับบาดนี้ ใส่ไฟแรงไปเลยบ่ต้องใช้ไฟอ่อนครับ พอมันเดือดจักหน่อยแล้วเราก็ตักฟองมันออกครับ อันนี้แหละครับ ตักฟองมันออก ก็มันตักฟองออกจัก จักหน่อยครับ แต่ว่าผมบ่ได้ตักออกหลายเด้ผมนะ เพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะ ผมบ่ได้ตีหยังนะ พูดถึงก็ขี้คร้านนำล่ะครับ บ่แม่นว่าบ่ได้ตีดอก ขี้คร้านคักๆนี่ล่ะ เอาตักออกจากคาวแล้วครับ ต่อไปผมก็สิเอาไอ้ ไอ้สามเกลอผมนะครับ มาลง แต่ว่าผมพลาดอยู่นิดนึงครับ ผมตำหลายโพดสามเกลอผมน่ะ แล้วก็ตำบ่ค่อยละเอียดปานใด มันก็ลอยอ่องลองขึ้นมาครับ พอจากที่ผมใส่ไปแล้วผมเบิ่ง เบิ่งทรงมันบ่เป็นตากินหั้นนะ บ่เป็นตากินผมตักออกเด้พี่น้องเด้ อันนี้ก็มันเดือดได้ที่แล้วครับ ผมก็ผ่อนไฟแล้วครับ ขั้นตอนนี้ครับ อีกจักหน่อยผมก็สิเอาไอ้ หอมแดงกระเทียมพริกไทยที่ผมตำนะครับ มาใส่ เห็นบ่ครับ คันใส่ช้อนเดียวพอดีครับ อันนี้ผมใส่หลายโพดหลายโพดครับพี่น้อง มันก็เลยบ่เป็นตากิน แต่ใส่ไปจักคราวหนึ่งผมก็ตักออกเลยพี่น้อง โอ้ยผมพลาดแล้วตัวนี้ นี่แหละครับ อันเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง อืมใส่ไปจักคราวผมก็สิเอาไข่ใส่เด้บัดนี้ ไข่ที่เราต้มไว้น่ะพี่น้อง เออเอามาใส่ นี่แหละครับ อันนี้บ่ได้เติมซีอิ๊วดำบ่ได้เติมหยังเดะ เข้าเนื้อคักครับ ต้มแป๊บเดียว ในสูตรเพิ่นเฮ็ดขายน่ะเพิ่นก็ต้มไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งพู้นเดะพี่น้องเดะ แต่ของผมเฮ็ดน่ะต้มแค่สามสิบนาทีครับ นี่แหละครับหน้าตามันก็จะออกมาจั่งซี้นะครับ ก่อนที่พี่น้องสิปรุงหม้อก็ซิมเบิ่งแหน่เด้อครับรสชาติเป็นจั่งใด อันใดมันแซ่บมันบ่แซ่บเราก็เติมใส่เอาครับ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเพชรแหน่เด้อครับ คลิปหน้าถ้าเบิ่งเด้อว่าบ่าวเพชรสิเฮ็ดหยังให้กินคลิปนี้สวัสดีครับ